สวัสดีครับผมช่างอุทัยปืนยิงปลาครับผม วันนี้มารีวิวปืนส่งลูกค้าหนึ่งตัวครับ เป็นรุ่นดุดำเดือดรุ่นลามิเนียมนะครับมีเนียมอัดไม้นะครับ ครับ ตัวนี้ก็อัดยางได้ครับ2-3 เส้นได้ครับผม เป็นระบบไกด์กล่องครับส่งคุณจิรยุทธ์นะครับพรมโสภานะครับ จังหวัดสมุทรปราการ นอนรอครับพี่ส่งให้แล้วครับผม ครับ เก็บงานให้แล้วนะครับ ก็ตัวนี้ครับผม ครับ เก็บงานเงาครับเนียนครับ ราคาชุดนี้อยู่ที่ 2,900 พร้อมส่งนะครับ ครับ นี่ครับใช้ได้แน่นอนใช้ดีแน่นอนครับ ราคาเบาๆเน้นใช้งานครับผม เป็นอลูมิเนียมนะครับอัดไม้ครับแน่นครับ เป็นระบบไกกล่องครับมีเซฟ ครับเก็บงานให้เรียบร้อยครับเนียนทุกจุดแน่นอนเงาตาแตก ไม่มีความคมแน่นอนครับทุกจุด ครับ ตัวปาก จากหน้าไกนะครับเราก็บากให้เรียบร้อยนะครับ เบิกให้หมดแล้วนะครับ เวลายิงแล้วมันจะไม่กัด นะครับไม่กัดเชือกครับ ครับ ปีกครับอุปกรณ์แถมเหมือนเดิม ครับปีกปีเนียมครับ เพิ่มยางได้3คู่ครับ ความแม่นก็1 ถึง 2ครับถ้าเอาแรงก็3ได้ครับผม ครับยาง ก็ขี้เลื่อยนะครับ2ชุดนี่ครับ ขี้เลื่อยนะครับขี้เลื่อยพร้อมกาวนะครับ1ชุด เอาไว้ประสานตรงปีกนะครับใส่ตรงปีกแล้วก็ประสานให้เรียบร้อยครับจะยิงแบบเสถียรนะครับ สายยาง2ชุดนะครับก่อนแถม แว่นครับ1อัน เป็นโพลารอยด์ตัดแสงอัตโนมัติครับ น้ำใส่เท่าไหร่เห็นเท่านั้นครับผม มีแถมมาให้เลยครับฟรีๆพร้อมลูกดอก2ลูกครับลบเหลี่ยมลบคมเรียบร้อยครับ ไม่กัดบากไกลไม่กัดเชือก 100% ครับผมนี่ครับ ดัดตีให้เรียบร้อยครับลงน้ำเฉียบแน่นอนนี่ครับ เนี่ยแน่นอนครับ พร้อมสาย PE 80 ปอนด์1กระสวยนะครับไม่สะบัดกลับ 100% ครับผมเราจะ support เรื่องนี้ให้ลูกค้าทุกท่านอยู่แล้วนะครับเราจะไม่แถมเป็นเอ็นให้ลูกค้านะครับ ชุดนี้นะครับแบบนี้เลยครับอยู่ที่ 2,900 พร้อมส่งครับผมสนใจทักมาได้ครับ ขอบคุณพี่จิรยุทธ์นะครับสมุทรปราการนรอครับพี่ขอบพระคุณครับผม